สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับทนายใหม่ลุงพลกำลังทำงานเก็บข้อมูลอย่างละเอียด เมื่อเสร็จพร้อมแล้วจะเปิดตัวทีมทนายใหม่ตอนนี้ศาลให้ทนายเก่ารักษาการชั่วคราวส่วนมาดามก็กำลังทำงานช่วยลุงเต็มที่ เธออาจเป็นเงือกน้อยในทาราแต่แข็งแรงมีเจ้าหน้าที่ดูแลคุ้มครองอย่างดีขอให้สบายใจ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าขอบคุณที่มีคนดีแบบท่านอยู่ในสังคมและคอยช่วยเหลือสังคมให้มีความยุติธรรมถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทุกท่านที่มีส่วนช่วยลุงจงได้รับผลแห่งความดีความมั่งคั่งคืนสู่แด่ทุกคนด้วยเทอญถัดมานะครับบอกว่า ดีค่ะเงียบๆค่ะท่านถัดมานะครับบอกว่า ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะอาจารย์ที่ได้ยินข่าวดีขึ้นมาบ้างใจชื้นขึ้นมาอีกเยอะนะคะถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทุกคนและทุกท่านทำสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วย และขอให้ทุกคนชนะหมู่มารผจญสาธุค่ะถัดมานะครับบอกว่ารอทนายใหม่ค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณท่านวีระมากที่มีน้ำใจช่วยเหลือคนถูกใส่ร้ายขอให้ฟ้ามีตาถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ลุงเขาได้ทนายที่เก่งและไม่ทำตัวเวอร์ค่ะถัดมานะครับบอกว่า ขอให้เป็นจริงดังว่าค่ะถัดมานะครับบอกว่า ดีใจด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้ทีมทนายใหม่นะคะถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์วีระดีใจที่ได้ทนายใหม่ขอให้ใจหนักแน่นใจดีกับลุงค่ะถัดมานะครับบอกว่าอยากให้ปิดตำนานไวๆนะคะลุงกับป้าจะได้ทำมาหากินอย่างสบายใจค่ะ ขอเอาใจช่วยนะคะถัดมานะครับบอกว่ายินดีกับท่าน คุณทนายคนใหม่ด้วยนะคะขอให้ท่านทนายคนใหม่ทำงานได้เสร็จอย่างสวยงามด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้ท่านทนายค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางทนายสมเกียรติรจนวรกมลได้พูดผ่านทางช่อง YouTube เกี่ยวกับมาดามลาเต้ดังนี้ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับเมื่อประมาณไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมง มีแต่ข่าวว่ามาดามลาเต้ มาดามถูกจับทนายรู้หรือยังทำไมผมจึงต้องไปรู้กับเขาครับทุกท่านทุกท่านพยายามบอกมากมายว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับ วงแหวนอย่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับ ผมก็มีระยะห่างผมไม่ได้บอกว่าผมไม่รู้จักแต่ผมไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยว ในกรณีที่เขา มีหมายจงหมายจับ ข้อหาอะไรก็ว่าไปเลย มาเยอะครับนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะห้องพักเนี่ย นั่งกำลังเขียนคำถามว่าพรุ่งนี้จะเตรียมคดีเขียนคำถาม ก็มีคนโทรมาถามนะครับอ๋อเป็น fake news เข้าใจแล้วครับ อ่ะผมพูดตรงนี้นะ ถ้าวันนี้มีการจับกุมหนึ่ง ถ้าเป็นความผิดของเขาที่เขาทำจริงๆถามว่าสมเกียรติช่วยได้ไหม สมมติว่าเขามีหมายจับจริงๆแล้วศาลเป็นผู้ออกหมายจับ ผมช่วยได้ไหมครับ ผมช่วยไม่ได้สอง ถ้ามีการจับกุมจริงๆน่ะก็น่าจะมี ข่าว จากสื่อใหญ่ออกไปทำข่าวโครมครามโครมคราม แต่ตั้งแต่ไปนั่งดูข่าวมาเนี่ยก็ไม่เห็นมีช่องไหนเอามาบอก สาม จริงๆแล้วไม่ได้ติดตามท่านสังเกตไหมครับตั้งแต่เช้ามาน่ะ ผมไม่ขึ้นไลฟ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เพราะตอนนี้น่ะหัวจิตหัวใจผมอยู่ที่งานเป็นตัวเร่งงานไม่ได้สนใจสุดท้ายต้องขึ้นไลฟ์จริงๆด้วยก่อนที่จะนั่งทำงานต่อเพราะคืนนี้ผมคงดึก ข่าวที่ออกมาใครเป็นคนให้ผมไม่รู้แต่งานนี้น่ะคือคุณไปรับผิดชอบกันเอาเอง ใครจะบอกว่ายังไงสุดท้ายถ้าข่าวเป็นข่าวเท็จ เครดิตมันก็เสียมันก็จะเป็นการพูดจาแบบเลื่อนลอยต่อไปก็จะไม่มีใครเชื่อเรื่องพวกนี้ความคืบหน้าล่าสุดจากทางป้าแต๋นซึ่งนักข่าวได้สัมภาษณ์ป้าแต๋นดังนี้ครับ ให้ป้าช่วยเล่าชีวิตตัวเองหน่อยครับเจออะไรมาบ้างและตอนนี้เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เกิดเรื่องมาใช่ไหมป้าเผชิญ แล้วก็เจอกับคนต่างๆมากมายเยอะแยะ มันก็นอกจากเรื่องคดีแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้คนเรียนรู้การทำงาน เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆที่ไม่เคยพบเคยเจอ มันเข้ามาในชีวิตมันเป็นการเรียนรู้ของครอบครัวเรา มันก็ มีกระแสมากมายเข้ามา สิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ป้าและลุงอยู่ได้ตรงนี้ก็คือเราคิดบวกไว้ อะไรก็ตามที่มันเข้ามาทั้งดีทั้งร้ายบางคนที่ อยู่ข้างนอก ก็อาจจะไม่รู้เท่ากับเราเพราะ นั่นสิ่งที่ป้าตั้งใจแล้วก็เรียนรู้กับมัน ก็คือเก็บประสบการณ์ตรงนั้นเอามาไว้เพื่อให้ตัวเองเดินต่อไปข้างหน้าไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามเราก็ค่อยๆผ่านมันไปผ่านปัญหาเหล่านั้นไป เรื่องของคดีการต่อสู้ ต่อไปในชั้นศาลนะครับ อันนี้มีกังวลไหม ป้า เห็นว่าก็ยังไม่ได้ทนายความด้วย อันนี้ก็ทุกคนที่มีคดีเขาก็กังวลกันหมด แต่เราจะไม่เอาความกังวลนั้นมาทำให้เราถึงทางตัน หรือว่า ไปไหน ไม่ได้ เดินต่อไปไม่ได้ มันก็ ต้องทำใจให้โล่งแล้วก็เผชิญกับปัญหาตรงนั้นไปก่อน มีพูดคุยกับทนายท่านไหนไว้ก่อนไหมครับ จริงๆแล้วทนาย ที่โทรเข้ามาปรึกษาก็เยอะ แล้วก็เดี๋ยวต้องรอท่านทนาย ท่านถอนทนายให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะแจ้งอีกที เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลอีกทีหนึ่ง ความคืบหน้าจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ชื่อบทความว่าสมการที่หก คลิปนี้เป็นตอนที่สองมีข้อความดังนี้ แต่วันรุ่งขึ้นจากที่อมพระมายันว่าชายเจ็ดนาทีไม่ใช่คนร้าย แต่ฝ่ายผู้สูญเสียกลับให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวว่าสงสัยชายเจ็ดนาทีตามที่ตำรวจบอกมา มันแปลกไหมถ้าตำรวจมีความสงสัยในตัวชายเจ็ดนาทีทำไมจึงไม่ให้พยานหลักฐาน ในเวลานั้นมาเล่นงานแต่กลับให้ฝ่ายผู้สูญเสีย เป็นคนปล่อยข่าวออกมาทางสื่อผลทำให้เกิดการแตกแยกเป็นสองฝ่ายทันที มีพรายกระซิบ มาข้างหูว่า เมื่อวันที่ไปโรงพักเจ็ดชั่วโมงมีการชี้นำว่า ถ้าไม่เป็นชายเจ็ดนาทีก็เป็นคู่สามีภรรยาคู่นั้นแหละแถมมีญาติอีกหลายคนอาจติดร่างแหไปด้วยดังนั้นเมื่อไม่มีทางเลือกเหมือนถูกบังคับให้ต้องเลือก เพื่อคนส่วนใหญ่รอดชายเจ็ดนาทีจึงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยประการฉะนี้ เหตุที่ต้องลงที่ชายเจ็ดนาทีเพราะหนึ่ง เพื่อคนส่วนใหญ่รอดเพราะ สอง ชอบทำตัวเป็นข่าว สาม ชอบขู่ว่าถ้าถูกจับจะแฉ สี่ เป็นแพะได้ดีที่สุดเพราะจนที่สุดดังนั้น สมการนี้จึงทำให้ชายเจ็ดนาที จากบ้านไม่มีฝากลายเป็นเศรษฐีย่อยๆขึ้นมาทันทีคนส่วนใหญ่ ไม่เชื่อว่าเป็นชายเจ็ดนาที จึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เผลอแป๊บเดียวจากบ้านรังหนูกลายเป็นวิมานน้อย มีคนจำนวนมากเป็น เอฟ ซี กลายเป็นคนดังในพริบตาเรียกว่าทุกขลาภมีทั้งทุกข์และลาภทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับสมการที่หก จากมิตรกลายเป็นศัตรูจากพยานฝ่ายเดียวกันกลายเป็นพยานย้ายข้าง หลังวันเกิดเหตุฝ่ายผู้สูญเสีย นั่งยันยืนยันแถมนอนยันว่าชายเจ็ดนาทีไม่ใช่คนร้ายชัวร์เพราะอยู่ด้วยกันเป็นทีมเวิร์กที่สวนยางขณะที่เด็กหาย นับพยานได้ไม่ต่ำกว่าห้าคนแถมอมพระมายันอีกว่าถ้าตำรวจจับชายเจ็ดนาทีจะไปเป็นพยานให้ แต่เมื่อวันเวลาเปลี่ยน ใจคนก็เปลี่ยน เพราะหลังจากสืบสวนมาระยะหนึ่ง ผู้ต้องสงสัยหายไปทีละคนสองคน ไม่ว่าจะเป็น คนนอกหมู่บ้านที่บังเอิญขับรถจักรยานยนต์ผ่านมา คนแปลกหน้าที่ไปแถบหมู่บ้าน แถมคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครเหลือให้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ ข่าวค่อยๆเล็ดลอดออกมาว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดที่สามารถอุ้มเด็กไปไหนมาไหนได้ เป้าจึงพุ่งไปที่คนใกล้ชิดที่พูดน้อยแทบเป็นใบ้ ให้เมียพูดแทนทุกคำตอบ มาวันหนึ่ง เป็นวันอาทิตย์ สามีกับภรรยาได้ไปที่โรงพัก เกิดเหตุหายไปประมาณเจ็ดชั่วโมง ไม่ใช่เจ็ดนาที เพราะกลับมาตอนค่ำๆได้เรียกประชุมพ่อแม่พี่น้อง ยกเว้นพี่น้องคนบ้านห่างไกล ทำให้เป็นที่สงสัยว่าเหตุใดจึงทำเช่นนั้น มีความลับอะไรหลังจากกลับจากโรงพัก ทำไมจึงไม่ให้พี่น้องคนบ้านไกลเข้าประชุมด้วย ผลในที่ประชุมไม่รู้ว่าปรึกษาอะไรกัน